โกคูและคุริลินขี่เมฆสีทองเพื่อค้นหาสาวสวยที่น่าสนใจ ขณะที่บินได้ไม่นานโกคูก็พบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าผู้เฒ่าเต่าต้องชอบแน่ๆ แต่คุริลินบอกว่านั่นมันผู้ชายว่าไอ้โง่ คุริลินจึงเริ่มอธิบายความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงให้โกคูฟัง ในขณะเดียวกันหญิงสาวผมบลอนด์คนหนึ่งกำลังถูกตำรวจไล่ล่าเพื่อสลัดพวกตำรวจให้หลุดเธอจึงขว้างระเบิดใส่ทำให้สามารถหยุดหนึ่งในนั้นได้แต่อีกคนยังคงตามมาอยู่จากนั้นเธอก็ขึ้นไปบนหน้าผาซึ่งเธอก็หนีตำรวจได้พ้นในแนวหิน อย่างไรก็ตามพวกตำรวจติดตามเธอและพยายามควบคุมตัวเธอขณะที่เธอกำลังจะยิงปืนใส่ผมเส้นหนึ่งของเธอปัดจมูกทำให้เธอจามจากนั้นเธอก็เปลี่ยนจากซุปเปอร์ไซย่าปกติเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลู กลับมากันที่โกคูและคุริลินพวกเขากำลังคุยกันว่ามีเด็กผู้หญิงอยู่บนหน้าผาในที่เกิดเหตุการไล่ล่าของตำรวจตำรวจกำลังจะควบคุมตัวเธอแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ผู้หญิงคนนั้นกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเสียงกรีดร้องทำให้โกคูและคุริลินที่ลอยอยู่ข้างบนได้ยินชัดเจน เด็กๆใคร่ครวญว่าการช่วยเหลือเธอจะปลอดภัยหรือไม่แต่โกคูไม่สนใจเขากระโดดเข้าใส่ตำรวจทันทีเมื่อเอาชนะเจ้าหน้าที่ได้เด็กๆตัดสินใจพารันจิไปที่บ้านเต่าโดยเชื่อว่าผู้เฒ่าเต่าน่าจะต้องพอใจกับสาวคนนี้